นี่ครับพ่อมันอย่างรอ พ่อยังรอเลยครับ สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับเจ้าของฟาร์มนก พี เอส บี Farm แล้วก็อาหารนกกรงหัวจุกซุปเปอร์แจ็คครับ วันนี้ก็วันดีครับทำการล้วงลูกนกสองตัวครับสาย double ห้าสิบอินโดครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ ไปกันครับ สวัสดีครับผม JackTheSky ครับเจ้าของฟาร์มนก พี เอส บี Farm แล้วก็อาหารนกกรงหัวจุกซุปเปอร์แจ็คครับก็วันนี้วันดีจะทำการไปล้วงลูกนก สองตัวแล้วก็พาไปรีวิว พ่อแม่พันธุ์และห้องนก คร่าวๆครับไปครับ นี่ห้องกกครับแล้วก็ห้องป้อนลูกนกห้องพักนกแล้วห้องก๊อฟครับ นี่โลโก้ผมก็ฝากด้วยครับช่อง YouTube JackTheSky ครับเพจก็ JackTheSky PSBFarm ห้าเก้าเก้าห้าครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง เก้า สี่ หก เจ็ด หนึ่งครับ แล้วก็นี่ครับซุปเปอร์แจ็ค จิ๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์อาหารนกก็ฝากด้วยครับ นี่ครับเตรียมห้องเตรียมมาแล้วครับลูกกกลูกนก นี่ครับมีหนอนมีอาหารลูกป้อน นี่ครับคอกพี่ครับ นะฮะ ตัวแรกนั้นเป็นลุยผ่านฟ้า นี่ครับ สายมาร์คหัวอินซีแต่ออกมาเป็นลายครับเผือกลายครับเนี่ยไอตัวนี้ร้องแล้วก็ว่างทั้งสามตัวครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว นี่ครับ ก็ฝากด้วย เอฟ ซี ไอ้ลูกคอกพี่ครับ นะครับตัวดำๆนั้น คอกน้องที่จะเป็นร้องสองตัวนะไอ้ตัวดำๆนะครับ ดับเบิลห้าสิบอินโดครับ ส่วนไอ้เผือก ตัวนั้นเป็น สายขุนศึกขุนแผนครับวายร้ายถุงทองครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ทักได้ครับ นี่ครับ วัยกำลังน่ารักครับไปครับ เดี๋ยวพาไป ล้วงครับ นี่ห้องเพาะผมครับ นี่ครับ คร่าวๆครับอันนี้รีวิวห้องเพาะก่อนครับเป็นห้องแบบมี safety ครับนี่ครับ สิบเอ็ดห้องครับยาวๆเลยครับ นี่ครับ กัน สิ่งรบกวนภายนอกได้ดีครับ ไปครับเดี๋ยวพาดูสามห้องแรกก่อนครับ นี่โลโก้ครับ JackTheSky PSBFarm ครับ ก็ฝากด้วยครับเนื้อนี่ครับ ซุปเปอร์แจ็คจิ๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับใช้ได้หมดครับทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกไต่ขนนกดับนกตัวโตขนสวยๆแก้มแดงบัวแดงร้องเล่นตะลิกไข่ดกเชื่อเดินครับซุปเปอร์แจ็คครับ นี่นกทยอยกกไข่กกลูกครับ นี่ห้องแรกครับ อันนี้ พ่อแล้วในตัวซ้ายมือครับเป็นมาร์คหัวอินทรีย์ครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า หน้านวลครับ อ่า ส่วนข้างในตัวเมียนู้นเป็น แอบข้างหลังครับเป็นเผือกขมเมาครับชั้น เก้าสิบหกจุดห้า ด้วยฝานฟ้า กับ ไอ้ถุงเงินครับวายลายถุงทองครับคู่นี้ก็ คู่นี้ก็เด็ดครับ ไปครับ นี่กกไข่ครับไอ้กกนะ นี่ครับ แม่กกไข่อะ นะ แม่นั้นเป็นสายไอ้อ่างเปาครับ ของพี่หมูชลบุรีส่วนนี้ลูกขุนศึกครับ กับตะเภาทองครับนี่ครับ นี่ครับ ตะขวานทองครับทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว นี่ลองร้องดีสายเบิ้ลครับตัวนี้ นี่ครับยังรอครับ นี่มีไอ้ฝานฟ้าครับ แม่ขวานทองครับเมื่อกี้ไก่ฝานเพชรครับตัวนู้น อันนี้ออกมาสองสองตัวครับเมื่อเช้าสายมาร์คหัวอินทรีครับนี่ เมียน้อยผ่านฟ้าครับมันก็กกลูกอยู่เหมือนกันครับ ไปครับ ไม่อยากกวนนานครับ อ้าวทักทาย เอฟ ซี หน่อยลูก เร็ว ไปครับรีวิวห้องต่อไปครับ อันนี้ให้ดูห้องคร่าวๆครับเพราะ คลิปอื่นมันอธิบายหมดแล้วครับวิธีการทำวิธีการเพาะแล้วก็ห้องแบบไหนครับ นี่ก็โลโก้ครับ สีสันงามตาครับ นี่ครับ ไปดูห้องที่จะล้วงครับ นี่ครับคู่นี้ครับ ดับเบิลห้าสิบอินโดครับที่จะทำการล้วงครับ นี่ครับ สายจุกจุกด้วงทั้งคู่ครับ นี่ขวามือนี่เห็นไหมครับลุยขุนด้วงครับ ตัวตัวผู้นุ้ยขุนไกลครับ ขุนไกลร้องดีครับสายนับดอกครับจุกด้วงเหมือนกันครับ นี่ มีเลือดขมเมาผสมอยู่ด้วยครับ นะครับ อันนี้ไอ้ขุนศึกครับสายขุนแผนครับนี่ ขุนศึกลายพรางครับ นี่ครับ ส่วน ตัวเมียนั้นเป็นลูกไอ้ฝานฟ้า ครับทับทิมครับ ตัวเมียเป็นมีเลือดขมเมาด้วยครับสายมาร์คหัวอินซีก็จะจ่ายเผือกออกมาครับ นี่ครับอันนี้ ออกมาหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัวรอลุ้นต่อครับ ไปต่อครับ นี่ครับอันนี้เมียเมียหลวงครับ ลุยอ่างเปาครับของพี่นี่ครับ เอาทักทายนี่ลุยอ่างเปาโดยตรงครับทักทายพี่หน่อยเร็วเร็ว ทับทิมครับเด็ดเหมือนกัน นี่ครับสายเด็ดผมครับ ผมก็มีครับนี่สาย พี่โดครับนี่นำโชค นี่มาร์คหัวอินซีครับ ห้าสิบอินโดครับ เป็นนำโชคครับเนี่ย ส่วนตัวเมียนี่ก็เป็นห้าสิบอินโดครับมาร์คหัวอินซีทั้งคู่ครับ คู่นี้เด็ดครับรออยู่ครับ เมื่อไหร่จะป้าป้ากันสักทีก็ไม่รู้ครับนี่ครับแล้วก็จุกสวยทั้งคู่ครับ เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อยนี่รอเหมือนกันครับทีเด็ดครับ นี่ครับ อันนี้เมีย เมียหลวงครับ ของวายร้ายถุงทองครับไอ้ถุงเงินครับนี่ครับ นี่เมียไอ้ขุนศึกเหมือนกันครับ แต่ก่อนตอนนี้เคยเป็นเมียไอ้ฝานฟ้าครับจ่ายลูกดีมากครับนี่ก็รอเหมือนกันครับ เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว เร็ว ทักทาย เอฟ ซี หน่อย เร็ว ไม่อยากกวนนานครับ ไปครับไปรีวิวต่อครับ ฝากด้วยครับซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดครับ ต่อครับ สามโซนนะครับ มีโซนที่สามครับ นี่โลโก้งามครับ นี่ครับ อันนี้สายขุนศึก นี่มาต่อครับนี่ อ่าทักทาย เอฟ ซี หน่อย ตัวผู้นั้นเป็นสาย เจ เอ็ม ครับ ลูกไอ้มงคลครับ นะ อ่า อ่าลูกมงคลครับตัวบนอ่ะ สวยตัวซ้ายมือนี่เป็น ลูกไอ้ขุนศึกครับ ผ่ากับลูกไอ้ฝานฟ้า อ่าตัวเมียนั้นเป็นเผือกชั้นเก้าสิบหกจุดห้าครับมีเลือดขมเมาด้วยครับ อ่า ทีเด็ดครับเนี่ยแชมป์ชนแชมป์ครับเนี่ย ขุนศึกก็สาย เค เอ็ม เค ครับไอ้ขุนแผนครับ นี่แชมป์ ขุนแผนชนกับมงคลครับแล้วก็ชนกับ ไอ้ขวานคว้าเด็ดครับคู่นี้ก็รออยู่เหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับตัวเด็ดอยู่นี่ครับเบิ้ลเลยตัวนี้ ขวานคว้าขวานคว้าตั้งแต่ซีนะ เมียกกไข่อยู่หมดเลยกกไข่กกลูกก็เอามาพักไว้ที่นี่ครับ ทำเป็นห้องพักไว้หนึ่งห้องครับ ขวานคว้า ตั้งแต่ซีนะ ไปขวานคว้า ไปครับไม่อยากกวนนานครับ ไปครับเดี๋ยวไปล้วงลูกนกกันดีกว่าครับ ไปครับ ล้วงกันดีกว่าครับ นี่ครับทำการล้วงคอกนี้ครับ เอาทักทาย เอฟ ซี นะลูก นี่ครับ ดับเบิลห้าสิบอินโดครับ มีเลือดคาเมาด้วยครับ เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อย นี่ครับ สายดีครับสายหมูชลบุรีครับ ผ่ากับสายผมครับ นี่ เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อย ดับเบิลห้าสิบอินโดครับ นี่กำลังรอครับ สาวรอหนุ่มรอจุกด้วงครับ ไปครับ ล้วงกันดีกว่าครับ ขอล้วงเลยนะ นะจ๊ะ นะครับ รีบล้วงดีกว่าไม่อยากกวนนานครับ นี่ครับ งาม นี่ครับ คอกที่สองครับ คอกแรกป้อนอยู่ครับยี่สิบกว่าวันนะครับนี่คอกที่สอง นี่ครับแจมครับ อ่า อันพ่อมันครับ ดับเบิลห้าสิบอินโดเทาครับ เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อยพ่อ ก็ น้องแม่ครับ จุกด้วงทั้งคู่เลยครับ นะครับ เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็วเร็ว นี่ครับ ล้วงคู่นี้ครับ นี่ครับพ่อมันอย่างรอ พ่อยังรอเลยครับ แม่อยู่ไหนไม่รู้ แม่แอบ มาครับ อืม ล้วงดีกว่าไม่อยากกวนนานครับ เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อย เร็วคุณไกลทักทาย เอฟ ซี หน่อย คุณไกล ทักทาย เอฟ ซี หน่อย เร็ว มาครับ ล้วงแล้วครับ นี่ครับสวย ดับเบิลห้าสิบอินโดครับ มียอดขมเมาด้วยครับ ไปครับตัวแรก ฝากด้วยครับซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดครับใช้ได้หมดครับ นี่ครับอีกตัวครับแจ่มครับ สองตัวครับ ออกมาสามใบครับเหลือสองตัวครับ ไปครับ กวนนานครับนี่ครับ งามครับงาม แจ่มครับ เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อย ไปนะเดี๋ยวไปป้อนให้ พ่ออีแม่ จุกด้วงทั้งคู่เลยจุกงามครับผมบอกแล้ว นี่ครับ จำ จำ ไปนะ นี่ครับ ล้วงมาแล้ว เดี๋ยวพาไปป้อนให้ต่อ นะ แจ่ม สองตัวครับ สองตัวคู่ชูชื่นครับ แล้วฝากด้วยครับซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับนะครับ ใช้ได้หมดครับทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดอกนกตัวโตขนสีสวยแก้มแดงโบแดงร้องเล่นเต้นเล็กไข่ดกเชื้อแดงครับซุปเปอร์แจ็คครับ ไปครับไปป้อนดีกว่าไม่อยากกวนแม่มันนะ อืมพ่อแม่อยู่นี่ นี่ครับ หนุ่มหล่อสาวหล่อ ทักทาย เอฟ ซี หน่อย เร็ว เร็วไปนะเดี๋ยวไปป้อนให้ จุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บหรือว่า รักนะจุ๊บจุ๊บ ไปครับ ไม่อยากกลัวนะครับ นี่ครับ วันนี้วันดีวันดีวันมหาฤกษ์ มาแล้วแม่คุณ น้องพวกคุณมาแล้ว จำมากเลย สองแต้มกินเต็มเอาทักทายหน่อย นี่คอกพี่อยู่นี่ครับ นี่ครับมีทั้งเผือกมีทั้งสายม้าหัวมีดับเบิล ชโดก็มีครับ เอาน้องมาป้อนให้ โอเค นี่ครับ เข้าตู้ครับเดี๋ยวป้อนครับ เข้าตู้กันดีกว่า ถึง ตัวโตแล้วครับ ถึง อืม ไปครับ เข้าตู้เข้ากกกันดีกว่า สองแต้มครับโอเค เรียบร้อยเดี๋ยวป้อนแทนแม่มันครับ ผมก็ล้วงประมาณนี้เจ็ดถึงเก้าวันนี่แหละครับ ตัวโตสมบูรณ์แข็งแรง นี่ครับฝากด้วยครับดับเบิลห้าสิบอินโดครับมีเลือดขมเอาด้วยครับ ตอนนี้ได้สามตัวครับสายนี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากกดติดตามและ subscribe ช่อง YouTube Jack The Sky ครับแล้วก็หานกกรงหัวจุกซุปเปอร์แจ็คครับแล้วก็เพจ Facebook JackTheSkyPSBFarm ห้าเก้าเก้าห้าเบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปดห้าสองเก้าสี่หกเจ็ดหนึ่งครับ ซุปเปอร์แจ็คจิ๊ดจ๊าดครับ ไปครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวไปเลี้ยงนกต่อ นะครับ บ๊ายบายนะครับ เอฟ ซี นี่ครับลงมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ก็เดี๋ยวจะทำการป้อนแล้วก็ ฝากคลิปต่อไปด้วยครับคลิปนี้ก็ ล้วงลูกนกชิวๆครับสองตัวครับสายดับเบิลห้าสิบอินโดครับ ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ Jack the Sky แล้วก็หานกกรงหัวจุกซุปเปอร์แจ็คครับบ๊ายบายครับ